อันนี้ชื่ออะไรจำได้ไหมทุกคน
อันนี้
มีมีพระจะให้ไหนใครชอบพระหลวงปู่ทวด
มังกอก
อ่า
อ๋อ
แต่ผม ที่บ้านมีอยู่
อ่ามีเหรอ
คุณหลวงปู่ทวดนำจืดทะเลโยครับที่บ้าน
ที่บ้านมีอยู่
อันนี้ที่บ้านอันนี้ของที่ตรังให้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะมอบให้เนาะ ที่เรานับถือ
อ๋อ
เสริมเสริมเสริมพลังอีก
อะไรอ่าฝรั่งอีกใช่ไหมครับ
เสริมพลังก็คือให้มีกำลังใจ
อ๋อพลังอีกอ่ะ
อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เลือกเลือกเลือกหยิบหยิบหยิบเอาหยิบเอา
อ๋อ อ๋อผมอันนี้เล็กเล็กเล็กที่สุดได้ไหมครับอันนี้สวยค่ะ เขา ว่าถึง ว้าว
โอ้หลวงปู่ทวดนำจืดทะเลครับ
ได้ที่
อ๋ออันนี้ อันนี้ได้ไหมครับ
ได้หยิบเอาเลยลูกหยิบเอาเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อขอบคุณมากครับ
อีกคนนึงอีกคนนึงหยิบอะไรหยิบอะไรลูก อันนี้ลูกสาวที่เป็นยูทูบเบอร์
อ๋
อ่า
เป็นเป็น
อ
อ่า nurse
เป็น nurse เป็น nurse
อ่า
เป็นเอฟ
อ่าไม่
ซี เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซีของ
อ่า
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ทำงานสู้ๆค่ะ
ทำงานสู้ๆ
อืมค่ะค่ะ อืม
มานี่มาแม่
ครับกำลังกำลังใจครับ
สู้ๆครับ
ต้องเก็บดี
โอเค
สวัสดีครับ
ๆ
วันนี้จะทุกที่ไหน
อ่าจริง
จริงอ๋อจริงๆภูมิใจมากค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่
ค่ะ
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก